ตอนนี้ก็อยู่ที่วงเวียนนะฮะสนามหลวงสองนะ นี่นะฮะวงเวียนตรงนี้นะ เข้ามาข้างในจะเจอวงเวียนนะลานจอดรถเนี่ยนะฮะ จอดรถแล้วก็เดินมาทางนี้นะเดี๋ยวผมจะพามาดูโซนนี่ Classic House นะครั้งที่แล้วมาแล้วนะฮะ หลายคน อยากให้มา ดูให้ละเอียดหน่อยขอเบอร์โทรอะไรเงี้ยร้านไหนสนใจนะอ่ะเดี๋ยวผมมาดูให้นะวันนี้ นะเผื่อสนใจ น้องดูเขามุงดูอะไรกันวะเนี่ย ไม่เป็นไร ทางนี้นะฮะ ผ่านวงเวียนมานี่ก็จะเจอตรงนี้สีส้มๆเนี่ยนะจอดรถมอเตอร์ไซค์ได้ตรงนี้ Classic House Classic House นะเริ่มต้นด้วยนี่เลย นะเบาะเบาะ นี่เก้าอี้นั่งนะทำจำลองของสถานีรถไฟนะทำเหมือนเลย นะ นี่นะโซน Classic House นะฮะตรงนี้ นะเดี๋ยวพามาดูนะฮะ มีเครื่องเสียงมือสองเยอะเลยนะเดี๋ยวพามาดู นะ ต้นบอก นี่นะ ได้ดูเครื่องเสียงมือสองกันนะ นี่นะมีฝรั่งนะ เจอกันนะ นี่นะ อ่ะเดี๋ยวพาเดินเข้าทางนี้เลยนะ นี่นะฮะ Classic House นะ Classic House มีแว่นก่อนเลย โซนนี้นะนี่ สิบโมงถึงสองทุ่มนะเปิดทุกวันนะนี่ นะเดี๋ยวผมพามาดู ของเก่าเยอะนะฮะนี่ ตอนนั้นผมไปเที่ยวรถไฟมาไปกาญจนบุรีเนี่ยโอ้โหนี่ทำจำลองได้เหมือนมาก มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่เลยนะ ตรงนี้นะ โอ้โหทำจำลองเหมือนจริง นะเป็น เก้าอี้นั่ง รอผู้โดยสารที่สถานีรถไฟนะฮะ นี่นะร้านนี้นะ อ่ะพาไปดู มีร้านขายเครื่องดนตรีร้านลำโพงเก่าเยอะแยะเลยนะ นี่เนาะ ตู้เฟรมจักรยานก็มีนี่นะฮะ โอ้โหนี่ นี่เนาะ โอ้โหนี่ลำโพงนี่ ลำโพงไม้เก่าๆนะฮะ นี่เนาะ ราคาถูกนะที่นี่ราคาถูกนะเดี๋ยวพาไปดู กล้องส่องทางไกลนะ โซนใหม่นะ ร้านค้าก็ย้ายมาจากฝั่งนู้นเยอะนะฮะมาจากฝั่งฝั่งหลังตลาด เนาะ มาดูโซนนี้นะ นี่เดี๋ยวพาไปดูทางนู้นผมดูข้างหน้าโซนก่อนนะ เดี๋ยวก็เดินโอ้โหวันนี้คึกคักนะวันนี้วันเสาร์นะ คึกคักดีนะฮะวันเสาร์ ปกติจะเปิดที่เปิดทุกวันเนาะยกเว้นวันพุธปิดวันพุธนะฮะ เปิดทุกวันนะ อารมณ์แบบว่าเหมือนกับเดินสะพานแดง ตึกแดงเลยนะ เครื่องเสียงเก่าๆเนี่ยเยอะแยะเลยนะฮะ ตู้ไม้ เนาะ นี่นะมีทางไปเนาะ นี่นะสวยนี่โอ้โหนี่ นี่นะ ตรงนี้มีอะไรไหม อ๋อทางนี้มีซอกซอยเดินไปนะ โอ้โหนี่อ่างน้ำ โอ้โหนี่ ในยุคนั้นเลยนะ หนังคาวบอย นี่ เนี่ยที่ลงไปแช่น้ำกันนะ ถังอาบน้ำของคาวบอย มานะ นี่นะ อ่ะ ตู้ยานะตู้ยา ตู้ยา นี่นะฮะตู้ไม้ยาเนาะ ผ่านเข้าไปเดินข้างในนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูนะอันนี้พาเดินคราวที่แล้วเดินไม่ละเอียดนะเดี๋ยวทางฝั่งนี้เดินละเอียดเลย นะ คนบอกคราวที่แล้วเดินไม่ละเอียดเนาะไม่ละเอียดนี่เรือวะนี่ โอ้ตู้ไม้เก่าๆเนาะเรือ พาไปดูนะพาไปดู นี่นะ อ่ะจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ จะเป็นซอยๆอย่างเงี้ยนะฮะซอยซอยเข้าไปอย่างเงี้ยเนาะซอย นี่นะ ซอยอย่างงี้นะ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูซอยนี้นะ อันนี้ซอยซอยนึงนะเข้าไปซอยนี้ก่อนซอยแรก ก็เดินไปทีละซอยนะเดินไปเรื่อยๆเนาะ นะ โอ้นี่นี่นี่ตู้อะไรเนี่ย ตู้ดนตรีเนี่ย ตู้เพลงนะเครื่องเสียงเนาะ ตู้แรก ตัวใหญ่ขนาดนี้ หัวใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่นะ โอ้นี่เครื่องเสียงนี่นะ โอ้โหเก่าขนาดนี้นะ เยอะเลยนะนี่ นะฮะ อันนี้เป็นซอยแรกเท่านั้นเองนะฮะเนี่ย นะ เนี่ยเครื่องเสียงนะ ของเก่าเพียบเลยนะเนี่ย เต็มตู้เลยนะเนี่ยนี่นี่ข้างในเครื่องเสียงนะนี่นะฮะ โอ้โห นี่นะ ฟังเองหรือขายเนี่ยโอ้โหนี่นะ มีเยอะเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะฮะ ลำโพง เจ วี ซี ก็มีนี่ เจ วี ซี นะฮะ นี่
ครับผม
อันนี้ขายไหมฮะเนี่ยหรือว่าเปิดฟังเองขายทุกชิ้นเหรอฮะ แม้แต่ชิ้นที่ฟังก็ขายนะ
เนี่ยที่เปิดอยู่ครับ
<laughs> โอ้โห นี่นะครับเปิดทุกวันไหมฮะเนี่ย เปิดทุกวัน โอ้นี่ เยอะเลยนะฮะนี่ฝรั่งก็เข้ามาดูกันเยอะฝรั่งชอบของเก่านะมาดูนะ นี่นะ Mixer เนี่ย ลำโพงนะ โอ้เพลงเพราะนะ นี่นะฮะ นี่ ร้านนี้ก็โหนี่ พัดลมเก่านะยุคนั้นนี่เก้าอี้ จักรยานก็มีนะจักรยานก็มี นี่นะเทค แบรนด์เทคเลยนะฮะนี่ เป็นอาไฮบริดนะฮะ นี่นะโซนนี้นะเข้ามาที่ซอยแรกนะก็จะมี โอ้โหนี่ ยานเยอะเลยนะฮะ อ่า เครื่องเสียงนะ เนี่ยของเก่าๆนะโอ้กล้อง นี่นะฮะ มีอะไรว่ากระบองด้วยเหรอนี่ อ๋อไม้สนุกเกอร์โอ้โหอยู่ในกล่องอย่างดีเลยนะฮะไม้สนุกเกอร์ นี่กล้องเก่านะ นี่นะฮะโบ๊ทเออ โบทโบ๊ทอย่างดีเลยนะ นะ พัดลมตัวใหญ่ นี่ไม่รู้ร้านเดียวกันหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวไงถ้าเกิดรู้เดี๋ยวขอเบอร์โทรไว้ให้นะ ยังไม่เจอเจ้าของ <laughs> ของอยู่ไหนไม่รู้นี่ นี่นะ โอ้ลำโพงเป็นดอกๆเจ้าของเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะนี้มาซอยสองแล้วนะแยกไปอีกซอยนึงนะ เผื่อใครสนใจนี่ลำโพงอะไรเนี่ยโซนี่ เจ้าของร้านเขาอยู่ไหนนี่ ฮ่านี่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  ร้านนะต่อนะฮะ อะไรนะ ล้อล้นเอออะไรเงี้ยเปิดทุกวันนะนี่เอาเบอร์โทรอยู่นี่เบอร์โทรอยู่นี่นะ ศูนย์แปดเจ็ดสามหกหนึ่งสี่ศูนย์สี่แปดนะฮะตรงนี้นะ ร้านนะต่อนะอ่ะ เบอร์โทรนะผมพยายามหาเบอร์โทรให้นะ ถ้าใครสนใจนะ ลองดูนะมีเนี่ยโซนี่โซนี่นี่ตัวนี้โซนี่โซนี่ตัวนี้ นะรุ่นนี้เลยโซนี่นะฮะเนี่ย นี่เก่าเลยนะโซนี่รุ่นนี้นะ นี่นะร้านน้าต่อนะฮะร้านน้าต่อนะ ลองโทรดูนะลองโทรดูนะ ผมไม่เจอเจ้าตัวนะเจ้าตัวยังไม่อยู่นะนี่นะ นี่นะ เต็มเลยนะบนชั้นนี่ก็มีเยอะแยะเลยลำโพงนะ แต่น้าต่ออยู่ไหนไม่รู้นะ นะ นะ อ่ะจักรยานสวยๆก็มีนะนี่จักรยาน อ่า cruiser จักรยาน cruiser มีที่เติมน้ำมันด้วยไงวะ <laughs> นะทำเสมือนเลย นะ นี่ร้านน้าต่อนะร้านน้าต่อนะอ่ะ อ่ะ แต่ตัวน้าต่อผมยังไม่เห็นนะอ่ะนี่ร้านน้าต่ออยู่นี่นะนี่ร้านน้าต่อนะ เบอร์โทรอยู่นี่นะฮะยังไงติดต่อเอานะ นี่นะมีทั้งเครื่องชงกาแฟด้วยมั้ยเนี่ย สองพันห้าเอง นี่ใครลงอยากได้ร้านกาแฟไม่ต้องไปซื้อเป็นแสนนะเนี่ยสองพันกว่าบาท นะ นาฬิกาเก่านะฮะ โอ้จักรยาน บี เอ็กซ์ นี่ นะร้านน้าต่อนะร้านน้าต่อเนาะ คราวก่อนผมไม่ได้ถ่ายเบอร์โทรไว้ให้นะไม่รู้นะฮะว่ามีเบอร์โทรด้วย นะ อันนี้อะไรเนี่ยซับ นะ โอ้ตัวเบลเลอร์เลย นี่นะฮะ ของอะไรเนี่ย เจ บี แอล นะซับ เจ บี แอล นี่นะ อ่ะ ใครสนใจนะมาดูได้เลยนะ เดี๋ยวไปเดินต่อนะเดินต่อนะ